เอโยเอโยเอโยเป็นไงครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การ รีวิวอีเวนท์ที่มีชื่อว่า จี้เครื่องรางระดับท็อปใหม่แกนแม่เหล็กเลือดไหลที่บอกเลยนะครับว่าความสามารถนั้นโกงมากๆนะครับบอกเลยเลยว่า ต้องมีเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าโกงสุดๆนะครับแต่ว่าถึงจะเลือดไหลจะน้อยลงไปหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับศัตรูในแถวทั้งหมดหนึ่ง turn นะครับหนึ่ง turn เองนะครับหนึ่ง turn นี่คือแบบตัดโล่เฉยๆจริงๆอ่ะ ถูกเพื่อตัดโล่จริงๆครับแล้วก็มีดูดหน้าหลังแล้วก็คือเอ้ยดูดหน้าหลังสี่ช่องครับและขังคุกนะครับ ความสามารถเดียวกับ ดูดขังกง ดูดขังกง dark เลยนะครับ ดูดขังกงเลย ดูดมาแล้วก็ขังกงนะครับไม่ว่าทำอะไรเรียกมาแล้วขังกง โกงสุดและขังคุกครับใช่แล้ว และขังคุกบอกเลยว่าโกงที่สุดเลยครับถ้านี้เป็นหกสิบ เจ็ดสิบห้า หกสิบห้าเนี่ยผมจะทำแล้วนะบอกให้ เนี่ยรอ dark ดีกว่าครับ dark มาแน่หกสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้าแล้วก็เก้าห้านะครับคอยดู confirm ปะไม่ firm นะครับแต่บอกว่ามาแน่นะครับ แล้วก็ทำให้เราเล่นเอลิเซ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วหรือเปล่าก็ไม่นะครับเอลิเซ่ buff หมดก็อ่อนแล้วนะครับไม่มีบ้านผุดจะเล่นยังไงก็ไม่รู้จี้นี้มาช่วยให้เอลิเซ่เล่นได้ไหมก็เล่นได้ขึ้นครับเพราะว่าเอลิเซ่เราอะ ถ้าเราเล่นสายดูดเราก็เล่นดูดขังกงอยู่แล้วครับ ไม่ดูดขังกงก็ดูดเวอร์ชันอื่นที่ที่ไหนที่เรามีสักอันหนึ่งแต่ว่า ถ้าดูดขังขังกงเนี่ยมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายเลยครับไม่ต้องมาห่วงเรื่องผลกระทบผลกระทบเราก็จะล้มเขาได้เลยนะครับทั้งเสกหุ่นไล่กาแล้วก็ สารพัดเลยเลือดไหลดูดนะครับ ดูดมาแล้วขังกงด้วยนะครับจี้ไม่ออกอะไรไม่ออก นอกจากว่ามังกร นอกจากจะเป็นมังกรลากอนนะครับมังกรออกแต่ถ้าไปช้อนก็ออกเหมือนกันนะครับ มังกรก็ออก ไพ่ทหารยังออกอยู่ แต่ไพ่ทหารคงไม่มาแล้วแหละอยู่นิ่งๆ พวก skill skill ของ นี่ก็ไม่ออกนะครับพวก skill ดัก warp เราก็ไม่ออก ตอนนี้จะเล่นให้ดูสองตัวนะครับเล่นดูสองตาจะเป็นเอลิเซ่ตาหนึ่งแล้วก็ เมอร์คิวรีตาหนึ่งเอาไปเล่นแบบของจริงเลยดีไหมครับ ก็ดีนะครับ อ่ะความสามารถเราบอกแล้วนะครับว่าเป็นดูดเลือดไหลกับ ขังกงนะครับโกงมากๆเลยนะครับของต้องมีผมบอกเลยว่าของต้องมีสเก็ตดีกว่าครับง่ายๆ คิดว่าจะรอดไหมครับ ไม่รอดไม่เป็นไรครับ อับอายขายขี้หน้าเล่น <laughs> เอาเล่นขำๆครับให้ดูว่าเราดูด ดูว่าจี้นี้ดียังไงผมบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมว่าเป็นจี้ที่แบบว่าทุกคนควรมีพกติดบ้านนะครับ เจอเมอร์คิวรี่ครับเอ้ยไม่ใช่ เจอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรก
อะไรดาร์กมิวเวอร์คารี่ครับ ดาร์กมิวนี่ก็น่าหาว่าเอามาใช้นะครับ
เล่น มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
มากับดวง ผมว่าเริ่มมาผมก็ไม่บินแล้ว เพราะเขามากับดวงนะครับ นี่ไงนี่ไง ให้ผมพูดไปเลย เป็นสิบครับ
สิบ
เอลิเซ่เริ่มมาไม่ผุด สร้างไม่ผุด
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ เริ่มมาไม่ warp กดก่อสร้างไม่ผุดนี่คือตานั้นเป็นขยะแล้วครับ
สิบ
โชคดีนะครับเล่นด่านเพนบอร์ดถ้าเล่นด่านอื่นเนี่ยไม่รู้จะคิดยังไงเลยครับ
ช่างพิเศษแสดงผล
เพราะต้องกลับไปเหยียบบ้านเล่นนะครับเหาะเหิน
โย
ใช้เทคโนโลยี
เสี่ยงดวง
เหาะเหินจะออกใช่ไหม ไม่ได้ยินครับ นี่ดูดออกด้วย เราเลือดไหลออกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
วิ่งไปตรงข้ามครับเลือดไหลไม่ออก มันตกบ้านตัวเองก็เลือดไหลแล้วหรือเปล่าหรือว่าต้องเป็นแลนด์มาร์คเท่านั้น
ตาฉันแล้ว สี่
ตกแลนด์มาร์คของตัวเองเท่านั้นนะครับ ตกอย่างนี้ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าก็ไม่ออกนะครับ ดีอ๋อดีนะครับอย่างน้อยมันชาร์จโล่
สิบสอง
เขาไม่มีหมวกด้วยครับไม่มีหมวกไม่มีโล่นะครับเราดูดทีนึงกระจุยกระจาย
ช่างพิเศษแสดงผล
ไปหลังเราแล้วครับ เขากะเตะด้วยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดแล้วก็เตะโอ้โหผมว่าผมตายแล้วเนี่ย นี่ครับดูดขังกง เอ้ยดูดขังฟองนะครับไม่ใช่ขังกง
สอง
เตะผมไปทีนึง ดูดผมอีกทีนึง อ๋อตกแลนด์มาร์คนะครับไม่ใช่ก่อสร้างแล้วดูดยังเป็นเวอร์ชันเก่านะครับถ้าของใหม่ๆเนี่ยมันจะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ของตกแลนด์มาร์คเอ้ยเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างครับมันจะดูดนะครับแต่ถ้าเป็นของเวอร์ชันเก่าๆเนี่ย ต้องตกแลนด์มาร์คตัวเองเท่านั้นนะครับจะไม่สามารถเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คจะไม่ออกนะครับ เตรียมตัวโดนแล้วครับ ออกอีกวาร์ปด้วย อุดระเบิดแล้วออกจะชนะแล้วครับ
สร้างแลนด์มาร์คบัตรช่างพิเศษแสดงผล
ทาสีแบบ delay นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาขัดเราครับดีครับเราจะได้ล้ม
โอ้เย่
ได้ล้มเราสมศักดิ์ศรีนะครับ
ตาฉันแล้ว
นี่ครับอย่างน้อยเราวาร์ป นี่เลยครับ
เสี่ยงดวง
นี่เลือดไหลว่าเมื่อกี้นี้เลือดไหลนะครับ นะครับมีเรื่องเฉือนเงินบนหัวนะครับดีๆ ดูมาขังด้วยครับโอ้โหไม่รู้จะโกงไปไหนนะครับ นี่เลยเขาตกที่เดิมอยู่ดีครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกเลยว่าเอลิเซ่แล้วโหดแล้วครับ เราเสกเขาสักทีดีกว่านะครับแกล้งแล้วก็ทอยหก ได้แปดก็วิกไปเลยครับ
แปด ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
เมื่อแปลงร่างนะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่นะ
เว้นข้ามผ่านทางนะครับเผื่อไม่รู้ นี่ครับ อยู่ไหนอะ ไม่เห็นนะครับเทคไปเลย
ยึดเมืองได้แล้ว
นะครับมีเอฟเฟกต์เลือดไหลด้วยแล้วดูดมาแล้วขังกงต่างหากโกงมากเลยนะครับ
สุดยอดนักลงทุน
เราลองไปเล่นกับเมอร์คิวรี่กันดีกว่าครับ ตัดภาพไปเลย เฮ้ยนี่คุณ คุณนั่นแหละผมขอคุณแป๊บหนึ่งคุณรู้ไหมครับว่าประชากรทั้งหมดที่รับชมช่องเรานะครับมีเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่กดติดตามเรานะครับและยังมีอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กดติดตาม นั่นทำให้ผมเศร้ามากเลยนะครับคุณเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณถูกใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับรับชมกันต่อได้เลย
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาละครับก็กลับมากันแล้วครับสำหรับใน ดี แอล ซี บอกเลยว่าโหดแน่ๆครับตานี้ดุเดือดเลือดพล่าน มีแต่ตาดุเดือดทั้งนั้นเลยครับบอกเลยเราซวยแล้วครับน่าจะแพ้นะครับมีซาโฮใน ดี แอล ซี
ได้เล่นเป็นคนที่
ไอซาโฮได้ไม้หนึ่งครับ ภารกิจของเราคือฆ่าเขาให้ได้ก่อนนะครับไอซาโฮเซมโมคุณและงานด้วยนะครับ แล้วผมได้ไม้สี่แล้วผมรอกินเลยครับเราเป็นเสือนอนกิน
สิบ
เพราะซาโฮโดนเราสลายโล่ได้ไงง่ายๆเลยครับ แค่เขาวาร์ปเขาก็โดนเราสลายโล่แล้วจะบอกนะมันเหาะเหินน่ะอ๋อ ควันทองบ้านพุด
สอง
น่ารอดนะซาโฮได้ไม้หนึ่งอย่างนี้ เคที่ไม่มีโล่อีกครับบัฟหรือเปล่าอ๋อนั่นไงมีบัฟ
สร้างแลนด์มาร์ค
กาเซตนี้ สาย สาย สายอยู่สบายนะครับเหาะ งี้แต่ถ้า พอ double ไปมันสร้าง landmark ให้เลยมันจะ warp ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูกัน แต่บ้านผมไม่เห็นผุดสักทีอ่ะไปมาแล้ว มาแล้วหลังหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้อยู่หลังที่แถวเดอซาโฮนะครับ
สิบ
ให้เขาไปสร้างให้นะครับ เรียบร้อยครับอีเคที่สร้างลูกไฟให้เราซะแล้ว
สิบ
เอ้ยเคที่สุดยอดนะหุ่นรายการเสกซาโฮไปแล้วครับ ตกบ้านตัวเองเลยเคที่โอ้โห เฉือนเงินไปแล้ว เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เลือดไหลนะครับสอง turn นะครับของเราแค่ turn เดียว เลือดไหลแค่ turn เดียวมันจะดียังไงเนี่ย อาจจะเริ่ม turn ต่อไปก็สลายโล่เขานะครับแต่หรือหรือไม่ก็ไม่ไม่สลายเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
สี่
หวังว่าซิจะสร้าง landmark ให้เราเยอะนะครับเพราะเขาเป็นตัวสร้าง landmark ง่ายนะครับ เราก็จะมีได้บ้านง่ายเหมือนกันเพราะเราก๊อป land โดดแล้วครับโดดแล้ว เอา triple ไปเลยซิ นั่นแหละบ้านผุด เออ
มาร์ค
บ้านกี่ที่ผุดคนเดียวเลยอะเปอร์เซ็นต์ก็น้อยกว่าเรา น้อยตอนนี้ซาโฮไม่มากวนใจแล้วครับเอาให้ล้มตั้งแต่ตอนนี้เลย
สอง
แล้วผมต้องสร้างบ้านไง สวยครับสร้างอะไรมาหน่อยผุดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยพูดแต่เคทีอ่ะเฮ้ยน่าเกลียดมากเลยจะผุดในชาตินี้เนี่ย ไม่มีเหรอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้รับ landmark เพิ่มไหน
สิบ
โอ้โห ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยอะไรอ่ะไม่ออกไม่อะไรเลยอ่ะน่าเกลียดมากเลย ที่ฝั่งตรงข้ามสร้างบ้านจนเต็ม map เรายังไม่ผุดเลยครับเราต้องไปลงแถวนี้นะครับ
สิบสอง
เพื่อจะจัดการทั้งสองคน
การเลือกพื้นที่ที่จะย้ายตาฉันแล้ว
เมื่อกี้อะไรออกเบิ้ลออกปะ สวยครับเบิ้ล ซ้ายต้องออกแล้วครับต้องดูแล้ว
ที่จะย้าย
สวย
สร้างแลนด์มาร์ค
เกที่ก็แพ้เรานะครับเพราะว่าเขาโดนขังกง ร้อยครับ เราเบิ้ลด้วยนะครับ ซิติโดนอีกคนหนึ่งครับ
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
มันเปลี่ยนบ้านแล้วครับขอสิบอีกรอบหนึ่งครับ เบิ้ลได้ด้วยนะมีออกเกาะนะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วพัก
ไม่ใช่ปัญหาครับ
สอง
ขอวาพอสวยอยู่ครับ ตอนนี้บ้านเราเลยนะครับแย่มากบ้านได้ผุด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห น่าเกลียดมากเลย ผุดระเบิดเอ้ย ไม่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเขาทำให้เขาเล่นยากขึ้นก็สบายแล้วครับเดี๋ยวเรารอตบมันได้ครับไอซิส ถ้าบ้านเราผุดนะครับ เล่นเขาไม่ยากครับซิเต่าเบี้ยวไปแล้วตอนนี้น่าจะสร้างได้ไม่เยอะครับ สร้างได้แค่สองหลัง ปราสาทนางฟ้าก็ไม่มีเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุสองทีนี่นะ ไม่ไหวนะครับซิ
Double สอง
ซาโฮเราถอยหลังแล้วครับเตะก่อนนะไม่งั้นแย่แน่ซาโฮ เพื่อนก็ต้องช่วยกันนะครับเจอซาโฮลุมซาโฮก่อนครับ
สอง
การเอฟเฟกต์อันตรายเคที่ ผุดทักทีที่เราอะจะผุดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เออผุดเว้ย เดี๋ยวจะเชื่อนะ
สิบเอ็ด
ร้อยกับโยนเคที่ โอ้โหไม่โยนเว้ย เราเฉือนเงินใครมาเฉือนเงินเคที่เหรอเนี่ย
สิบสอง
ดึงนี้ ซาโฮมาดิเออ ซาโฮสักที เราไปตกตรงนี้นะครับสิบสอง ถ้าสิบก็ตายแค่นั้นเอง นะครับสิบก็เลิก ชอบความเสี่ยงไหมครับ
Double สอง
ซาโฮตายดิ โอ้ยเงินมาเงินลอยกระจุยกระจาย โอ้เดซิได้ปิดตรงนี้แน่เลยครับ เราแก้รถไฟซาโฮไหมเนี่ยโหถ้ารีบจัดการมัน ซิดต่อยไปเลยครับซิดน่าจะต่อยนะ
สิบ
ใช่ต่อยครับ ไป โอ้โหเราไอ้บ้านตรงนี้แล้วครับ
ตาฉันแล้ว
จบอดเล่นแล้วครับตอนนี้ นี่ไปเอาเลย
สอง ตาฉันแล้ว
ไปสอนแล้วมันทอยได้ที่ไหนเอ้ยสิบสองได้ สวยครับ
Double สิบสอง ใช้การป้องกันนะ
ยัดฟองได้ไหมครับเนี่ย
ไม่นะ
อ้าวขับเลยเคที่ คุณระเบิดกันจังเลย น่ารำคาญมากนะครับมันเหลือสี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้ยเดี๋ยวมันเปลี่ยนสีเป็นบ้านเราปะเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เอ้ยบัตรเชิญ โอ้สุดยอดต้องอย่างนี้ดิ มา ขางกงเรียบร้อยเคที่ ไปไหนได้บ้างเนี่ย เฮ้ย โอ้โหตายครับ โบ๊ะ
เจ๋งอ่ะ
ไฟหายหมด เอ้ยเก็บซาโฮไว้ก่อนนะน่าจะซาโฮตายช้าๆนะครับเขาจะได้มีลูกไฟไว้ให้ให้เคที่เล่นไม่ได้
สี่
ยังไงก็ไม่ดึงเราครับเรามีเลือดไหลครับไม่ต้องกลัวเคที่รวย แต่บ้านตรงนี้จะหายไปนะเริ่มเป็นบ้านเรา แต่เคที่โดนเราแล้วครับ โอ้โหเจ็ดแต่เนี้ย ซิตายได้ปะเต่าเบี้ยทอยตกบ้านตายตายเลย เนี่ยไปนู่นเลย เบิ้ลก็ได้ สักอย่างไอซิด
Double
เออเบิ้ลไปเลย ตกบ้านใครตายก็ได้ครับจังหวะเนี้ย โอ้โหวาร์ป บ้านแล้วบ้านแล้วบ้านเคที่ผุดคอยดูนะ บ้านเราอะ นานเหลือเกินเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> เฮ้ยบ้านเราหน้าหน้าซิดมีวะเรียบร้อยอยู่นะบอกแล้ว
เย้
ไปไหนไม่ได้เลยต้องต้องเอาเจ็ดครับ
เจ็ด
ต้องเอาเคที่ให้ได้ครับตอนนี้
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
วาร์ปด้วยนะครับแล้วก็ดูดแล้วก็บัตรเชิญด้วย โกงต่อครับ นี่แน่ผมจะไปหาเคที่ได้ง่ายๆบ้าง เคที่อ๋อมีบัฟ
สิบสอง
เคที่มีเสก โหเดินผ่านทีโร่หมดเลยนะครับ โอ้โหดีนะไม่เบิ้ลดีในบ้านตรงนั้นด้วย แต่ดูดไม่ถึงแล้วครับ เซตตายปะไม่ตายนะครับ
ยอด
แต่เต่าเบี้ยวอยู่นะครับเต่าเบี้ยวอยู่ บ้านใครตรงบ้านเคที่ตายก็ได้ครับแถวนี้ได้ดูดเขาได้นะครับ ทอยสองได้ไหมยากนะครับอันตรายทอยหกดีกว่า นี่ทอยสิบเลย
แปด
สวยครับตาย ตายไปเลย
ยอด
ทอยสิบครับโอ้โหออกสิบเอ็ด มือลั่นนะครับ โอ้โหตกบ้านเคที่ซะด้วยดีนะเป็นเกาะนะครับ
ป้องกัน ไม่นะ
โดนเสกแน่เลย ถ้าถอยมาบ้าน บ้านนี้แน่เลย
สิบสอง
โอ้ไปเอาซิดเลยครับ เอาเรานะครับไม่เอาซิด โดนโดนทะลุหมวกไปก็ร้องเลยครับตาย
เก้า
โอ้น่าเสียดายมากเราอุตส่าห์มีเลือดไหลเราสู้เคที่ได้นะครับ ดึงซิดไป โอ้โหใจหายวับ มาแล้วซิดบ้านโล่งแล้ว โหแล้วถ้าเราโดนยังนะครับยัง เบิ้ลหกนะครับ
หก
เหลือจะเชื่อ
ไปที่ที่จะย้าย
สองโล่ครับปื๊ดปื๊ดนี่เป็นไงมาเชิญต่อนะครับ มันมีหมวกซะด้วยโดนขังกงครับเคที่ โอ้
ยอด ห้า
โอ้ยโชคดีไปครับเรา ต้องไปทอยสี่นะครับโอ้โหไม่ได้แล้วอด บัตรเชิญเขาได้ไหมไม่ได้อีก
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้อย่าเพิ่งตอนนี้อย่าพยายามอย่าสร้างแลนด์มาร์คครับดูสวย เบิ้ลได้ปะ สวยครับเราสร้างสามพอนะครับอย่าสร้างแลนด์มาร์คถ้าเจอเคที่
แล้ว
สวยครับ
สิบสอง
ดูถึงอยู่ปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ไม่ถึงนะครับบัตรเชิญอาจจะติดไม่ออก ดับเบิลนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้จะสร้างแลนด์มาร์คนะครับไม่งั้นเคที่เขาจะแปลงร่างได้นะครับ ตอนนี้เคที่น่าจะโดนเราแล้วนะ ขังกงต่อครับ
ตาฉันแล้ว
ดับเบิลทอยสี่ดับเบิลนะครับสามได้ครับไม่เป็นไร ตอนนี้ต้องสร้างบ้านให้แพงๆเลยครับ
เป็นที่ที่จะย้าย
บัตรเชิญออกหน่อยดิ สวยครับ บัตรเชิญไม่ออกไม่เป็นไรครับ
ยอด
ตามได้ หกสิบเหมือนเดิมครับไม่ออกไม่เป็นไรครับเคที่โดนดึงมาโดนขังกง
ยอด
โอ้เคที่รวยมากเลยนะครับต้องเฉือนเงินนะครับตอนนี้เฉือนแล้ว ใช่ไหมหรือเงินเราโดนเฉือนอ๋อเงินเราครับไม่ใช่เงินเขา โหเราก็โดนเฉือนกลับครับสู้ยากมากเลย ตอนนี้เขาแปลงร่างไม่ได้นะครับร้อยสิบสองครับ เรียบร้อยตายอ๋อรอดไปครับ
เสี่ยงดวง
วาร์ปได้ปะสวยครับ
เลือกจุดหมายปลายทาง
ไปหลังเขาแล้วกันนะครับ จะได้ไม่โดนเสก คนเรียกครับเคที่ อยากเฉือนเงินออกมากเลยอะ เออเลือดไหลออกแล้วครับนี่มาหนึ่งบีแล้วดึงมาหนึ่งบี
ยอด
นี่เหลือหนึ่งบีแล้วเคที่ โอ้โหโดน
สิบสอง
ไม่มีโล่ด้วยครับโดนต่อยอีกเรียบร้อยแพ้ โอ้โห จบเลยครับ โหดไหม ว่าเราโหดอยู่นะครับแต่ว่าเคที่คนอื่นนะครับเขาไปแพ้เคที่เยอะกันบ่อยนะครับนี่ครับคือข้อดีของเคที่ถ้าเคที่ได้เก็บบอกแล้วว่าถ้าเล่นเดี่ยวสี่แล้วเคที่เก็บหมดเมื่อไหร่อ่ะเราซวยครับ สามปีใครจะกู้สามแสนล้มนะครับ
ไม่นะ
ที่ใหม่โหดนะครับสู้เคที่ได้ด้วยแต่ว่าถ้าเคที่หนึ่งหนึ่งกับเราเขาแพ้ไปแล้วครับแต่ว่าเขาไปเอาเงินจากสองคนนี้มาไง
ที่เคยชนะเชียว
ไม่งั้นเขาสู้เราไม่ได้หรอก ผมเหลี่ยมด้วยนะผมไม่สร้างถ้าเจอเคที่ไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์คครับเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเอลิเซ่ไม่มีบิน ขยะอย่างนั้นเลยครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คเป็นตัวสร้างแลนด์มาร์คก็สู้ไม่ได้นะครับเคทีเอ้ยสู้ได้นะครับสบายมาก เจอฝ่ายตรงข้ามเหลี่ยมหน่อยเจอมิเมียนนะครับ มิเมียนเหลี่ยมสู้ได้ทุกตัวครับตัวแปลงร่างสายแปลงร่างเจอมิเมียนเหลี่ยมตายหมด นะครับเอาเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวเลือดไหลในวันนี้ บอกนะครับว่าเป็นจี้ที่น่าหาน่ามีมากเลยนะครับสมควรมีทุกบ้านครับจี้นี้ ห้าทับห้าเลยครับสิบเต็มสิบ จี้นี้นะครับตอนต้องมีสำหรับวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็ไปก่อนสวัสดีครับทุกคนขอทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมเศรษฐีครับ ผมสุ่มไปเท่าไหร่ผมโดนไป แปดพัน นะครับเจ็บมากเลยครับเจ็บมากเลยนะครับ แปดพัน นะครับหมดเกลี้ยงเลยนะครับเพชร ลาก่อนครับทุกคนขอทุกคนปิดถูกๆครับอย่างมากก็ปิดก็ สามพัน สองพัน ก็พอแล้วครับ ใครปิด สี่พัน ได้ก็คือราคาปกตินะครับไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปผมปิด แปดพัน นะครับถ้าใครคิดตัวเองว่าตัวเองปิดแพงผมปิด แปดพัน ครับถ้ามีใครผิดเยอะปิดเยอะกว่าผมอีกก็เราเป็นเพื่อนกันครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน